สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตาฟ้ากระจ่างม สี่ทับสี่ เลขที่ สามสิบเจ็ด วันนี้เราจะพาเพื่อนๆย้อนยุคไปรู้จักกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของญี่ปุ่นกัน ฟังแล้วบางคนอาจจะคิดว่าน่าเบื่อ แต่ถ้าได้รู้จักกับสถานที่นี้แล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนความคิดกันได้ ว่าแล้วเราก็ไปเที่ยวกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ วันนี้ที่เราจะพาเพื่อนๆไปคือ Edo Wonderland หรือว่านิโกะเอโดมุระ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็น theme park เพื่อจำลองช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ที่สำคัญช่วงหนึ่งของญี่ปุ่นเอาไว้ เป็นที่ที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างเมือง และวิถีของคนในสมัยเอโดะประมาณปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ที่นี่แต่เดิมแล้วเป็นเมืองเล็กๆ ภายหลังก็มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างในสถาปัตยกรรมแบบเอโดะแท้ๆ จำลองความเป็นเอโดะในยุคก่อนเอาไว้ จนเป็นที่นิยมสำหรับชาวเมืองให้แวะมาเยี่ยมชมกันอยู่เรื่อยๆ และละครประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นก็มักจะมาถ่ายทำที่นี่ สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมสามารถอินกับบรรยากาศด้วยการแต่งตัวย้อนยุคได้ด้วย โดยจะเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย ภายในมีทั้งร้านพิพิธภัณฑ์โรงละครถึงหกแห่งให้เลือกเข้าชม และกิจกรรมอีกหลายอย่างก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อรับรองนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะสัมผัสความเป็นเอโดะใน Edo Wonderland แห่งนี้ ภายใน Edo Wonderland ก็จะมีร้านค้ามากมาย ส่วนใหญ่ก็จะขายกาน้ำชา แม่พิมพ์ที่เป็นไม้ อาวุธของเล่นในสมัยเอโดยะ ถือเป็นของที่ระลึกที่น่าเลือกซื้อกลับมาเหมือนกัน ส่วนร้านค้าอื่นอาทิเช่น ร้านตีเหล็ก ร้านซ่อมเกราะ ก็จะมีการสาธิตให้ชมกันถึงขั้นตอนการทำในระยะเวลาที่ไม่นาน น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง บ้านคุกของโคเดนมาโช Jail House และคิระโคสเกะโนสเกะ Residence ที่จัดแสดงฉากน่ากลัวของการใช้ชีวิตในคุกที่แสนทรมานในยุคเอโดะ ต่อมาการแสดงสดของแต่ละส่วนภายใน Edo Wonderland ที่ห้ามพลาด เรียกว่าโรงละครจะดีกว่าเนอะ มีทั้งหมด หก ส่วนหลักๆ แต่ละส่วนก็จะแสดงความแตกต่างกันไป ทั้งมายากลการ์ตูน แล้วก็การเล่นมายากลน้ำ แล้วก็การต่อสู้โดยใช้ดาบ ซึ่งแต่ละที่มีความน่าสนใจ จนแทบไม่อยากจะกระพริบตากันเลยทีเดียว เพื่อนๆพอจะรู้จัก Edo Wonderland พอคร่าวๆแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะมาเที่ยว Edo Wonderland นั้นตั้งอยู่ที่เมืองนิโกะจังหวัดที่โทจิ ประเทศญี่ปุ่น ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวและรับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบอย่างแน่นอน
やったー。
ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงความประทับใจของที่นี่ของเรา หรือว่าก็คือข้อดีนั่นเอง ข้อดีข้อแรกเลยคือ ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นแบบได้ไปสัมผัสบรรยากาศยุคสมัยเอโดะจริงๆ ถึงจะเป็นเมืองจำลองก็เถอะ แต่เขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะ แถมมีชุดยุคเอโดะให้ลองเหมือนเราได้เป็นคนในหมู่บ้านยุคเอโดะจริงๆเลย ข้อดีข้อที่สองคือ มีพี่สตาฟที่เป็นคนไทยค่ะ ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก
Nice.
ถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถถามพี่ๆเขาได้เลย แต่ว่าจะมีจำนวนอยู่น้อยมากเลยนะ อาจจะช่วยได้ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ และข้อดีข้อที่สามคือ มีของน่าซื้อเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะพวงกุญแจ ตุ๊กตา หรือแม้กระทั่งดาบซามูไรก็สามารถซื้อได้ มีขนมญี่ปุ่นแสนอร่อยขายตามทั่วทางไปด้วย ซึ่งอร่อยสุดๆไปเลย เช่นพวกดังโงะ
Wow.
อามานัตโตะ และซากุระโมจิ ข้อดีข้อสุดท้ายคือ สตาฟที่นั่นต้อนรับด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองมากๆ ประทับใจสุดๆไปเลย ถัดมานะคะจะมาพูดถึงข้อเสีย ข้อเสียข้อแรกเลยคือ Edo Wonderland มีที่ตั้งอยู่ที่ญี่ปุ่น ซึ่งการเดินทางสำหรับคนไทยแบบเรา เออ ก็คิดก็คงจะลำบากแล้วแหละ และไม่พอนะ เมืองนิโกะอยู่ห่างจากสนามบินโตเกียวตั้งสองชั่วโมง แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ข้อเสียข้อที่สองเลยคือ เรื่องการใช้ภาษา ด้วยความที่นิโกะเป็นเมืองต่างจังหวัด ซึ่งมีแต่ผู้สูงอายุ เพราะสาวๆหนุ่มๆเขาก็เข้าไปทำงานในเมืองแทบทุกคนเลย คนแก่ที่ญี่ปุ่นก็คงจะไม่รู้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ยิ่งภาษาไทยไม่ต้องพูดถึงเลย เขาฟังเราไม่รู้เรื่องแน่นอน เราคงต้องมีความรู้ทางด้านภาษาญี่ปุ่นสักนิดหน่อย เพื่อพอจะถามทางหาอะไรแบบนี้เผื่อยามจำเป็น และข้อเสียข้อสุดท้ายนะคะคือ ค่าตั๋วราคาค่อนข้างสูง ซึ่งอยู่ในราคา สี่พันห้าร้อย เยนหรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท และต้องจองตั๋วผ่านทางเว็บไซต์ก่อนที่จะมาด้วย แต่ถ้าเราได้มาที่ Edo Wonderland แล้วเราจะให้อภัยข้อเสียมันทุกข้อเลยค่ะ ถือว่าเป็นที่ที่ห้ามพลาดต้องมาให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย และเราก็ขอจบทริปการท่องเที่ยวของเราเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ